ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้เดี๋ยวมาซื้อเหล็กกล่อง กาวาไนท์สองคูณหนึ่งนิ้ว หนา หนึ่งจุดแปด นะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อมาทำสแตนรถสแตนรถนะครับ ขึ้นมอไซค์นะครับหลังกระบะ จะให้ดูต่อนะครับนี่มาซื้อร้านร้านนี้ในมันโป่งถูกสุดแล้ว นี่พี่ทีมงาน ที เอ็น แอล เหล็กเพียบเลย เหล็กล้วน นะครับ นี่ เขาพาพวกมาดูแบบจะวางตรงนั้นอะไรอย่างนั้นอย่างนี้
กล้องเลยเหรอ
นี่เพื่อนเขาพี่ก้องไม่อยู่ เพื่อนเขามาจาก ปทุมกำแพงแสนนั่นแหละ ก็ไอ้คนกุ้มกุ้ม เฮ้ยโอ๊ตอ๋อนี่มึงแค่แท็กไว้เฮ้ยแต่ว่าเนี่ยองศามันได้แล้วเนี่ย นี่นี่เรามาทาบก่อนนะครับ เออน่าจะต้อง สแตนนะครับ สแตนมอไซค์ครับสำหรับขึ้นรถกระบะนะครับ ตัวนี้เป็นความยาว ความยาวรวมนะครับหลังจากกางออกแล้วสองเมตรสามสิบเซนติเมตรนะครับ อันนี้สำหรับ เราเราพาดไว้สำหรับขึ้น ขึ้นตัว Highlander นะครับของของ ดี แม็ก นะครับก็คือกำลังพอดีนะครับ ถ้าถ้าเป็นถ้าต่ำกว่า Highlander ก็คือขึ้นสบายนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะชันจะชันนะครับ โอเค นี่ครับช่างโอ๊ตนะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับรวมส่งนะครับ ที่จัดเลยนะครับผม ใช้เหล็กกาวาไนท์นะครับ หนา หนึ่งจุดแปด นิ้วเอ้ย หนึ่งจุดแปด มิลนะครับ ใช้เป็นเหล็กกองสองคูณหนึ่งนะครับส่วนตัวบันไดนี่ใช้เป็นเหล็กหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับโอเคแจ๋วมากเดี๋ยวผมรออัปเดตตอนเสร็จงานอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผม โปรเจกต์ stand รถ stand เหล็กนะครับสำหรับขึ้นมอไซค์ครับเอามอไซค์ขึ้นมอรถกระบะ อันนี้วัดจากตัว Highlander นะโอ้โหเหมาะจะ ผมมา test stand ก่อน นี่เชื่อมแค่ฝั่งเดียวนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูเนี่ยเชื่อมเชื่อมแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว ตรงข้างล่างเนี่ยยังไม่ได้เชื่อมเลยปะ โอเคเดี๋ยว test กัน แล้ว test ด้วย ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยนะ นี่ดูแค่นี้พอแต่จริงๆถ้าเกิด นี่เราทำใจเองเดี๋ยวเราต้องต่อแผ่นเพิ่มแต่ว่าอันนี้ผมมองดูว่าอาจจะอยู่ละ แต่ถ้าจะขายนะใครสนใจอะ เดี๋ยวทำให้ตรงเนี้ยทำแบบให้มันเลยขึ้นมาสักประมาณ สามสี่ นิ้ว โอเคนะครับ นี่ใช้เหล็ก หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด มิลนะ หนึ่งจุดแปด มิลนะครับความหนาเหล็กกาวไนท์ เหล็กชุบกาวไนท์แล้วก็เนี่ยห่างเนี่ยร่องในห่างสิบเซนนะ สิบเซนสิบเซนสิบเซน นี่ นี่เรา
เฮ้ยผิวอยู่เนี่ยทีวีนะ
รอก่อนนะ
test test อะไรอ่ะ
ต้องลองก่อน
เออไง
แล้วก็นี้ จะหักขึ้นมาชิบหายเลย
เออ
เฮ้ยเอาถ่ายเลย
เอาคลิปลงมาดิ
ฮะ
ได้จุดโป๊ะอ่ะได้ได้แบบว่าอะไรว่า
โอ้ยเอาคลิปเรียวอะ
เอาคลิปเรียวเลย ลองดูนะครับผม
โอ้โหมันอันนี้เลยว่ะข้างหลังเลยเนี่ย
เออ ว่าค่อยๆลองจีบค่อยๆจูงขึ้นไปก่อนดีกว่า
นี่นี่จูงขึ้นได้
อืม ถ้าขึ้นไป
เออ
แล้วมันมัน
นี่
เฮ้ยมันไม่ตรงอยู่แล้วไงตอนนี้
ดูนะครับดูนะครับดูนะครับ
จับถ่ายไว้ จับถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เออเอาเอาท้ายเรียบหน่อยปั๊บ
เอ้ยโอ๊ยเฮียมันก็ยกไอ้สัตว์เยอะ
ไอ้ผมอย่ายกเยอะเกินดิ รถแม่งแรงจัดอะ ดูครับโอ้โหนิ่มเลยอะ
โอ้สบาย
นิ่มเลยอะโอ้โห
ดูเอาอะไรอ่ะ โอ้โห
เจ๋วจัดนะครับผมนี่ยังเชื่อมไม่เสร็จนะโอ้โหแข่งโป๊ก
เหมาะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บีล็อกเลยเนี่ยเดี๋ยวไปบีล็อกเลย
อ่าอ่าตอนลงนี่ตอนลงตอนลงต้องสาธิตตอนลงด้วยอ่ะ เวลาลงครับดูนะครับให้ดูเหล็กนะครับ
จับหัวซี่ลงมาเลย
แป๊บแป๊บแป๊บ
อ่า เออเรา
นี่อ่ะ โอเคโอ้โห นิ่มเลยอ่ะ
เดี๋ยวอีกรอบไหมอีกรอบไหม
โหนี่อ่ะอีกรอบอีกรอบอ่ะ อ่ะลองขับขึ้นอ่ะลองขับขึ้น
จะบ้าแล้วที่ขึ้น
อ่ะ
ได้
ขี่ขึ้น
ล้ม
ล้ม
ลื่น
เดี๋ยวลื่น
ลื่นลื่นลื่น
ใช่เหรอ
ลื่นอย่าเฮ้ยยางมันลื่นยางยางมันลื่นยางอยู่แล้ว
อ๋อ
เปียกด้วย
ดูนะครับนิ่มๆนะครับท่านผู้ชม โอ้โหจริงนิ่มจริงโอ้โหไม่สะเทือนเลยอ่ะเพราะว่าเราใช้เหล็กโคตรหนา เอาจริงแล้วแล้วดูดิ
โอเค
มันมันมันช่องอะมันห่างแค่แบบสิบเซนไงมันเลยแบบว่าขึ้นแบบสบายๆมาก แล้วเราใช้แบบเหล็กหนามาก โอเค
เดี๋ยวต่อนี้ให้ ให้มันพลาดยาวๆกว่านี้หน่อย
นะ
โอเคครับ
เฮ้ยความจริงไอ้มันก็คล้ายๆอย่างเงี้ยแต่มันเหมือนเล็บก็
อืม
เออ
อืม
คือไม่ใช่รถส่วนมากเขาจะเชือกผูกเขาไม่ได้ทำก็ไว้เลย
ผูกไว้ด้วย
คือมันจะใช้เชือกผูกไอเนี้ยเชือกผูกกับบันไดแล้วก็รัดท้ายกระบะรัดก็ไอเนี้ยล้อตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋
อืม
แต่ว่าอย่างเงี้ย
อ อ๋อ
กันไง
อ่ามันการแต่จริงๆแล้วถ้ามีคนจับมีคนอะไรมันไม่ต้องพูดก็ได้มันก็ไปได้ถูกปะ
อ๋อ เออเออใช่ใช่จริงๆถ้ามีคนจับ
ถ้าคนเดียวอ่ะมันต้องพูด
เออเออใช่ อ๋อถ้าคนเดียวก็คือผูกก็คือจบเลยเนาะไม่ต้อง
ใช่คนเดียวมันขึ้นไม่นี่ไง
ก็คือจริง ๆ แล้วเราทำสำเร็จแล้วสมบูรณ์แล้วเนี่ยแบบเนี้ย โอเคนะครับผม
อุ้ยอุ้ยเข้าปั้น
ใครอยากได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ ราคานะครับ อยู่ที่ประมาณพันพันเจ็ดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันแพง เหล็กมันหนา <laughs>